ช่องทางแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้ง
ครับ
ทางกกตครับ ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของ การทุจริตทุกรูปแบบเลยนะครับ หรือว่าการจูงใจนะครับ สามารถแจ้งข้อมูลได้นี่ครับ มีแอปพลิเคชันของกกตนะ
ครับ
ตาสับปะรดอันเนี้ย
อ่า
ใช้มานานแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ค่อนข้างได้ผลดีด้วย
อืม
นะครับ หรือว่าจะโทรไปที่ศูนย์ รับแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งก็ได้นะครับ หมายเลขตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ครับ
นะครับ ซึ่งในข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่ามีรางวัลให้ด้วยนะ
ครับ
แต่ต้องเป็นการทุจริตจริงๆนะ
คือต้องแจ้งแล้วมีการดำเนินคดีให้เรียบร้อย
ใช่
ไม่ใช่ว่าแจ้งปั๊บได้เลยนะ เขาต้องดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าบางทีมันมีการกลั่นแกล้งกันด้วยไง
อ่าบางทีแจ้งแจ้งไปเนี่ยเรื่องจริงเรื่องปลอมนี่ไม่รู้ไงแต่ถ้าเป็นเรื่องจริง
ครับ อืม
คุณมีสิทธิ์ได้รางวัล
ครับ
นะครับ ตั้งแต่หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะ
โห คือสูงสุดได้หนึ่งล้านเลย
เออ
เยอะนะ
ดูดิ ดูสิ
ก็ คือจะให้ดีเนี่ย
เออ
ถ้ามีคลิป
ครับ
อ่า หรือภาพนิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันว่ามีการทุจริตเลือกตั้ง
อ่าฮะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อเสียง
ครับ
นะครับ การจูงใจ
แจก อ่า
ด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย
อืมอืม
อันเนี้ยก็ส่งไปได้
ครับ
นะครับ แต่ว่าย้ำนะครับว่าทางกกตเขาก็จะเก็บเป็นความลับ
อืม
ก็จะไม่บอกใคร
ครับ
ว่าใครเป็นคนแจ้ง
ใช่
ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่าน
ใช่ แต่ถ้าท่านแจ้งเพื่อความสนุกนะครับ ท่านมีสิทธิ์ติดคุกเหมือนกันนะ
คือถ้าไปแกล้งคนอื่น
เออ
หรือว่าไปคึกคะนอง
ครับ
สร้างหลักฐานเท็จ
น่า
แล้วเขามีการตรวจสอบ
ใช่
แล้วจับได้ว่าคุณจงใจส่งหลักฐานเท็จ
นี่แหละ
อันเนี้ยคนแจ้งโดน
โดนครับ
ครับ
โดนครับแน่นอน
โอ้ก็
เอาเป็นว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วกันนะครับ ในเรื่องของอ่าหัวคะแนนจะแจกเงินหรือจะจูงใจด้วยวิธีการอะไรต่างๆ
ครับ
ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้แล้วก็แจ้งกกตได้นะครับ ไม่ต้องหวังเงินรางวัลหรอก แต่ว่าขอให้เขาเรียกอะไรช่วยกันให้มันเกิดความเที่ยงธรรมความยุติธรรมในระบบประชาธิปไตยของเราดีกว่า
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะ
เนาะอืม